สวัสดีครับกลับมาชมภารกิจ ของทีมงานรถวินช่างอุ้ยรัตนบุรีกันต่อนะครับผม หลังจากที่มาทำภารกิจครับ กู้รถเกี่ยวข้าวสุพรรณการช่าง ที่ตำบลหนองแคนครับอำเภอ ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้ไม้มาแล้วครับ ไม้มาแล้วบางส่วน นะครับ สี่ขุนพลรถวินครับวันนี้ช่างอุ้ยช่างหมิง ช่างดอนและก็ป๋าเสครับ นี่ไม้มาแล้ว ติดโลมรอบสองนะครับ เจอดาบสองเข้าไป รถเกี่ยวข้าวสุพรรณการช่างจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ มาพลาดท่าติดลมอยู่ที่นี่ซึ่งนาแปลงนี้ครับก็คือแปลงสุดท้ายก่อนที่จะปิดฤดูกาลทางภาคอีสานก่อนที่จะกลับลงไปสุราษฎร์ธานี หรือพูดง่ายๆครับก็คือพระเอกตายตอนจบนั่นเองครับ นี่เนื้อที่นา ประมาณ 2-3 ไร่ครับตรงนี้ ทีมงานรถบินช่างอุ้ยจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ 0878749987 นะครับติดต่อรถวิน ช่างอุ้ยไม่อยากขยับรถวินบ่อยนะครับกลัวหน้าดินจะน่วม เอาตรงนู้นเลยครับปล่อยสลิงอยู่ตรงนู้นเลย ปักหางไว้นู่นแหละ ความห่างจากรถวินกับ รถเกี่ยว ก็ประมาณ30 เมตร นะครับ รอบแรกครับติดอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งก็เป็นนาลอกเมื่อ5 ปีที่แล้ว เป็นนาของนายหน้านะครับคนหางานเกี่ยวข้าวให้กับทีมงาน เกี่ยวข้าวนายหน้าครับติดลมนาในหน้าครับ จึงมีภารกิจของทีมงานรถบินเข้ากู้ในครั้งนี้นะครับลากจากตรงนี้ครับ วินขึ้นมา ถึงจุดนี้ครับ รถเสมอแล้ว ทีนี้จังหวะถอยครับ ถอยไป ตรงนี้จะเป็นหลุมที่หางรถวินเนี่ยปักเอาไว้นะครับรถวินเวลาปฏิบัติการก็จะปักหางทีนี้หางมุดดินครับ พอหางมุดดินเนี่ยมันก็มีหลุมเล็กๆอยู่ รถเกี่ยวเจ้าสุพรรณการช่างก็เลย พลาดท่านะครับ เจอดาบสองเข้าไป ติดลมรอบสองนั่นเอง มาแล้วครับ สลิงมาแล้ว ปล่อยยาวมา ประมาณ 25-30 เมตรนี่แหละ จะทำการ ทดหรือว่าเกี่ยวสลิงเส้นเดียว ช่างมิงบอกเกี่ยวสลิงเส้นเดียวเลย ไม่ต้องทดเวลาบาดเจ็บให้อยู่ครับ
เราไปดูเลยได้ไหม เราไปดูเลย
ฝั่งนี้พร้อมแล้วครับ แต่ฝั่งนู้น พร้อมหรือยังเอ่ย เอาละครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงรอบสอง อ้าวขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วครับรถวิน เดินออกแล้ว ฝั่งนี้เอาจะไงต้องลองไม้ออกหรือว่าจะจวดเลย ต้องลองก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย
ไปไหนไม่ได้นะ
ทีมงานไปหาไม้ครับ ต้องไปตัดไม้มาลองเป็นไม้หมอนนะครับลองออกมาเรื่อยๆ ไม่งั้นนี่อาจจะเจอดาบ3ดาบ4ได้ ในช่วงที่รอไม้ครับ ช่างอุ้ย แซะดินรอก่อน รอทีมงานไปหาไม้ มาลอง ก็จะยังคงรออยู่นี่นะครับ จนกว่ารถเกี่ยวจะขึ้นฝั่งได้ปลอดภัย ลมแรงครับวันนี้ ลมแรงมาก รถวินจะจมหรือเปล่าช่างอุ้ยเมื่อกี้ เกือบจะจม โอ้โห
ปลอดภัยดีกว่า
โชคดีว่าไม่จมเนาะ ถ้าจมไปด้วยกันนี่ยุ่งเลย ต้องวินตัวเองนี่ เสียเวลาอีกครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆนะครับ ในแถวเขตภาคอีสาน ช่วงท้ายๆของฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะ นั่นก็คือข้าวนี่นะครับ แต่ว่าช่วงท้ายๆนี่นะครับ คือช่วงที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่านาที่ปลอดภัยนี่เขาเกี่ยวไปหมดแล้วครับ เหลือแต่นาที่อันตรายครับ แต่ว่าถึงแม้จะอันตรายแค่ไหนนี่ช่างอุ้ยช่วยได้ครับ ถ้าพลาดพลั้งมานี่ก็นึกถึงรถวินไว้เลย นะครับ 0878749987 เบอร์นี้ เบอร์เดียว นะครับ เดี๋ยวก็รอจนกว่าไม้จะมาอีกชุด แล้วค่อยเรามาว่ากันใหม่ ลาไปก่อนครับ